พี่น้องครับ มาเบิ่งสวนเกษตรเขาเจ้า เพิ่นปลูกเกษตรแบบ สวนเกษตรเขาเจ้าเฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง ข้อสิว่าเฮ็ดดีติ เห็นต้นสูงๆนั่นบ่ ต้นสูงๆนั่นคือต้นยางพาราแต่ข้างล่างเขาเจ้าเบิ่งติละครับเขาเจ้าปลูกบักถั่วครับพี่น้อง ถั่วดินนี่นะครับพี่น้องเบิ่งติ เนี่ยครับ ถั่วดิน โอ้งามคักงามแน่ คือปลูกเป็นช่องเป็นช่องไปครับปลูกเป็นแถวยาวไปปลูกแซมระหว่างต้น ยางพาราครับพี่น้อง โดยวางระบบน้ำ นี่ครับดินเขาเจ้าดินดีคักครับพี่น้องครับปลูกงามครับนั่นเนี่ย เนี่ยเขาจะวางระบบน้ำระบบน้ำทอเป็นสายน้ำหยดครับ วางระบบน้ำหยดไป ทั่วดินครับพี่น้องว้าวเขาเจ้าปลูกได้คักได้แน่ครับพี่น้องบางทีละงามเขียวครับพี่น้องบางทีละ ปลูก เป็นพืช หน้าดิน เป็นการซอย ให้ดินล้วนซุย ดินบ่แข็งมีแร่ธาตุอยู่ประจำ แล้วก็มีความชุ่มชื้น ให้น้ำความชุ่มชื้นแล้วก็จะได้ประโยชน์สองทางก็คือ ได้เก็บผลผลิตจาก ต้นถั่วดินแล้วก็ได้เก็บผลผลิตจากยางพารา อันนี้กำลังงามครับพี่น้องครับต้นถั่วดินกำลังงามครับพี่น้อง ถั่วดินก็คือเป็นถั่ว กินเฮานี่ละ เป็นถั่วดินนี่แหละถั่วดินต้มนี่แหละครับพี่น้องแต่เขาเจ้าปลูก พืชหน้าดินคุ้มข้างล่าง เห็ดเป็นแถวง่าวเง่าดีเห็ดเป็นแถวงามแต่ไหนสุดยอดครับพี่น้องครับ สุดยอดไอเดียของเขาเจ้า อ่านี่ครับสุดยอดความคิดแล้วก็สุดยอดแนวทางการเกษตรของเพิ่น นี่แหละครับพี่น้องครับผมได้ประโยชน์ทั้งสองทาง ได้ความชุ่มชื้นจากระบบน้ำหยดเนี่ยครับได้ความชุ่มชื้นจากระบบน้ำหยด วางสายน้ำหยดไปครับพี่น้องครับแล้วก็ได้ประโยชน์อีกหนึ่งคือต้นยางพาราก็คือบ่ขาดน้ำคุ้มดินคุ้มหน้าดินไว้ เป็นพืชตระกูลถั่ว สุดยอดครับพี่น้องครับไปเบิ่งระบบน้ำเขาเจ้าพุทธนะครับ นะครับทางผลเป็นระบบน้ำพี่น้องมึง สุดยอดเขาเจ้าเฮ็ดดีแห้งครับพี่น้องครับ แนวทางการเกษตร ถือว่าตรงนี้พื้นพื้นที่ พื้นที่ดินดี ที่บอกว่าดินดีครับพี่น้องครับเพราะว่าดินเขาเจ้าค่อนข้างสีล้วนซุยดีเป็นดินมีแร่ธาตุครับพี่น้องอยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยครับพี่น้องครับผมเป็นทางพุ่นครับพี่น้องเมื่อกี้ละ อู้เห็นทางพุ่นบ่เห็นพุ่น เขาเจ้ากำลัง วางระบบน้ำวางระบบ น้ำของเพิ่นนี่เป็นน้ำเป็นน้ำติดห้วยติดคลองหนองบึงเด้ครับ บ่ได้ติดห้วยหยังเด้แต่ว่า แต่ว่าเขาเจ้าวางระบบท่อวางระบบน้ำเป็นน้ำจากบาดาลครับพี่น้องครับผมนั่นเห็นบ่ นี่น้อยใส่น้ำจากบาดาล ในแบบน้ำบาดาลแบบเกษตรครับพี่น้องครับผมบางทีละโอ้ดินเขาเจ้าดีครับแดงจึ้งขึ้นครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นบ่อพักน้ำเป็นบ่อพักน้ำแบบผาใบครับพี่น้องบางทีนะเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสระหน่อยทั้งโคกเฮ็ดดีแน่นอนนะครับเป็นน้ำบาดาล เป็นน้ำแร่เป็นน้ำที่ สูบขึ้นมาจาก น้ำบาดาลใส่ในการเกษตรโดยตรงโดยเฉพาะเลยครับ ดูดขึ้นมาจากแผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้องครับ นี่เขาเจ้าเฮ็ดดีดีครับพี่น้องครับผมสุดยอดบ่ครับ เนี่ยครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีข้างเนี่ยคือสายกรองที่เห็นอยู่สายกรองอยู่นี่ก็คือระบบน้ำหยดเขาเจ้าใส่ในการใส่เป็นน้ำหยดหด เนี่ยครับต้นบักถั่ว พืชคุ้มหน้าดิน ได้ประโยชน์สองทางโอ้เฮ็ดดีแห้งครับพี่น้องครับเพิ่งติละ สุดยอดครับแนวทางเขาเจ้า ถือว่าเกษตรเขาเจ้าเฮ็ดทางทางผีมันเป็นพื้นที่ของเกษตรแบบว่าเป็นแปลงไร่นาบ่เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำแต่ว่าเป็นพื้นที่โน่นสูงแต่ว่าดินเขาเจ้าดีคักคักครับพี่น้องครับผมดินเขาเจ้าดีแห้งสุดยอดครับพี่น้องครับผม นะครับ เอาครับพาพามาเบิ่งแนวทางการเกษตรเขาเจ้าเฮ็ดดีอีหลีครับพี่น้องเขตจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยครับสุดยอดครับพี่น้องครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามที่รับชมครับพี่น้องครับผมติดตามครับสวัสดีครับ